สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของตัวละครหนึ่งที่ต้องขอบอกกันไว้เลยครับว่าน่าสนใจมากๆครับผม เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ Thanos เจ้ามันม่วงยักษ์ใหญ่ ตัวร้ายของ Avenger Infinity War นั่นเอง หลายๆคนนะครับผมคงจะเห็นถึงความแข็งแกร่งของ Thanos กันมาแล้วครับ ว่ามันเก่งขนาดไหนมันเทพขนาดไหน ซึ่งตัวละครในวันนี้นะครับผมมันก็คือน้องชายของ Thanos นั่นเองครับ แต่หลายๆคนนะครับผมอย่าเพิ่งคิดกันยาวไปนะครับว่ามันจะเป็นตัวร้ายที่โหดกว่าหรือเปล่า หรือมันจะเป็นใครมันร้ายขนาดไหน ตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวดีนั่นเองครับ อยู่ในฝั่งฮีโร่นะครับผมและเขาคนนี้มีชื่อว่า Eros นั่นเอง หรือรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Star Fox นะครับเขาคนนี้นะครับผมเป็นน้องชายแท้ๆของ Thanos เลย ซึ่งหากเราดูภาพกันเนี่ยท่านผู้ชมก็คงเห็นว่ามันเป็นคนธรรมดาใช่ไหม มันจะเป็นน้องชายของ Thanos ไปได้ยังไงกัน โดยเราจะขอเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวดาวไททันนะครับก็มีหน้าตาเหมือนกับมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยแหละครับ เพราะเป็นสายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดเหมือนกันนั่นเอง เพียงแค่ถูก Celestial นะครับผมจับไปทดลองนะครับ และสายพันธุ์นี้นะครับผมจะถูกเรียกว่า Eternal นั่นเองครับผม ทุกๆคนในดาวไททันเนี่ยหน้าเหมือนมนุษย์กันหมดแหละครับ มีอี Thanos ตัวเดียวเนี่ยที่ไม่เหมือนครับผม เพราะว่าด้วยความซวยเนี่ยครับ Thanos นะครับผมเกิดมาพร้อมกับยีน Deviant นั่นเอง หากใครงงนะครับผมมันคือยีนผิดปกตินั่นเองครับทำให้รูปลักษณ์ของเขาประหลาดนะครับ แต่คนอื่นก็ยังปกติอยู่ โดย Thanos นะครับผมก็ได้มีน้องชายอีกคน ชื่อว่า Eros นั่นเองครับ ชื่อก็คล้องจองกันละ Thanos Eros Eros Thanos โดยชาวไททันส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคนดีนะครับผม และ Eros นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้น คอยมาทำหน้าที่ปกป้องโลก ปกป้องจักรวาลอะไรกันแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะครับ ส่วนด้านพลังเนี่ยก็มีพลังเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปเลยครับ เซตพลังปกติมาตรฐานเลย บินได้แข็งแกร่งกว่ามนุษย์ธรรมดา อะไรประมาณนี้ครับผมมีพลังทั่วไปครับ แต่เขาคนนี้นะครับผมมีพลังสุดพิเศษที่ต้องบอกเลยว่าแม่งโคตรเทพ เทพสัสๆเป็นพลังที่เท่ที่สุดในจักรวาลเลยก็ว่าได้ครับ สุด cool จริงๆครับผมสำหรับพลังที่แท้จริงของ Eros ที่ไม่นับพลังปกติที่บินได้อะไรพวกนี้นะ พลังพิเศษของ Eros ที่มีแค่เขาคนเดียวที่มีเนี่ยก็คือ Eros นะครับผมมีพลังในการทำให้คนรอบข้างของเขารู้สึกสบายใจรู้สึกดีใจ เหมือนว่าแดกพียาตลอดเวลาครับผมอยู่กับ Eros เนี่ยทุกคนจะยิ้มไปหมดนะครับแบบว่าโอ้โหปล่อยคลื่นพลังแห่งความสุขขีมีความสุขกันทั่วหน้านะครับทุกๆคนรักกันอะไรแบบนี้ครับผมแต่พลังนี้ก็ไม่ใช่ข้อดีอย่างเดียวนะครับมันก็มีข้อเสียด้วยครับผมเพราะว่า Eros เนี่ยครับไม่สามารถปิดพลังนี้ได้นั่นเองทำให้เขาเจอแต่คนที่มีความสุขนะครับผมเข้าไปไหนทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดนั่นเอง แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้ผลกับพลังนี้ก็คือเดอะฮักนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย Eros พยายามจะกล่อมเดอะฮักนะครับผมให้สงบสติลง ด้วยพลังคลื่นพลังแห่งความสุขของเขาเนี่ยครับผมแต่โดนเดอะฮักต่อยกลับมานั่นเองครับแต่เอาเถอะครับผมนี่คือพลังของ Eros จริงๆนะครับเราไม่ได้ล้อเล่นครับพลังของ Eros คือการปล่อยคลื่นแห่งความสุขเหมือนแบบว่าโดนพียามีความสุขตลอดเวลาอะไรแบบนี้จริงๆและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวของตัวละครที่น่าสนใจในวันนี้ที่เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมฟังนั่นเองครับผมโดยบทของ Eros นะครับส่วนใหญ่จะอยู่นอกโลกอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมายุ่งเกี่ยวกับฮีโร่บนโลกมากนะครับแต่ก็มีมาบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเช่นอีเวนท์ที่เอาตอนไปบุกไททันหรือว่าอีเวนต์ต่างๆอะไรแบบนี้ก็มีโผล่มาบ้างนะครับผมหากท่านผู้ชมคนไหนที่ดู comic เยอะๆก็อาจจะคุ้นเคยกับหน้าเขาอยู่แล้วแต่สำหรับในหนังเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นหน้าเขานะครับผมแล้วก็ไม่คิดด้วยว่า Eros จะมีชีวิตอยู่ในหนังเพราะว่าดาวไททันถูกทำลายไปหมดแล้วผมก็คิดว่าชาวไททันทั้งหมดน่าจะตายไปแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย Eros ก็คงไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้วทำให้โอกาสที่เราจะเห็น Eros ในภาพยนตร์เนี่ยครับผมมีค่อนข้างจะน้อยมากๆครับแต่เราก็ดูไว้เป็นเกร็ดความรู้ก็ได้ครับผมเผื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการเอ่ยถึงหรือว่าจะมีการอะไรในหนังขึ้นมาก็มีโอกาสอยู่นะครับแต่แค่มันอาจจะคงไม่มีในเร็วๆนี้แหละครับผมและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้นั่นเองหากท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายครับ